ทุกคนตุ๊กมาเจอนี้นะคะ สวยมากเลยนี่
Turn that way. Turn the phone that way. Yeah. And you get the lighting and everything. Go over there, look, you're over there. Here.
นี่สลักเป็นเรื่องราวนะคะ ไว้ตรงกำแพงนะคะ สวยมากทุกคนนี่ มีเด็กผู้หญิงแล้วก็มีคลื่นน้ำนะคะ สวยนะคะทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็น นี่สลักเป็นรูปนกแบบนี้นะคะ ยาวไปสุดกำแพงเลย เป็นเรื่องราวนะคะ นี่สลักไปสุดยาวเลยนะคะ เป็นรูปนกแล้วก็มี นี่โลโก้อะไรไม่รู้ตุกไม่แน่ใจนะคะ เขียวๆ What does mean, darling? The green one. What is it? What is that? สวยนะคะ ทุกคนตุ๊กไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย